มากินตำแซลมอนดองกับผักสดๆ หลังบ้านกันครับ ดูฮะ น่ากินไหม อื้อหือ ตำแซลมอนดองกับมะเขือขาวกรอบ มา โอ้ย วันนี้ได้แซลมอนมาใหม่ฮะ เป็นแซลมอนของโซดอง ดู ชิ้นใหญ่มากเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือ สดมาก บอกเลย อื้อหือ แล้วไม่มีกลิ่นคาวด้วย เนื้อหวานจ๋อย <laughs> แก่แล้ว <laughs> ตำแซลมอนดองกับยอดผักอีเลิศ สดๆ อันนี้เดี๋ยวขอเด็ดนะฮะ มา จัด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  เดี๋ยวราดน้ำด้วย โอ้ อื้อหือ ชิ้นใหญ่มาก เต็มปากมาก <laughs> สุดยอด ตำแซลมอนดองกับผักชีรา อันนี้เป็นผักชีราต้นนะ รสจัดมาก บอกเลยจัดจ้านมาก อันนี้ตำเอง ตำเองกับมือเลย เดี๋ยว เอามะเขือ เฮ้ย ไม่ใช่ เอากระเทียมด้วย มา เพื่อนๆ ใครที่รับชมเวลาไหนนะฮะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม <laughs> ตำแซลมอนดองกับยอดโหระพา อันนี้ขนมเส้นเพิ่งเห็น <laughs> เสียดายมาก ดูฮะ อันนี้ขอใช้มือแล้วกัน เพราะมีขนมจีนขนมเส้นเข้ามา โอ้โห ดูแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ของเขาไม่ใช้สารกันบูดด้วยนะ เขาจะส่งแบบห้องเย็นมาเลย ว้าย มีแมงบ้งด้วย ชิ้นใหญ่มาก เต็มเครื่อง